ยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงชนะเลิศมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม ที่สนามฟุตบอล ยู บี อาร์ ยู Happiness Stadium มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นางสาววราภรณ์รุ่งตระการ รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงชนะเลิศ มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยมีสถาบันอุดมศึกษาในประเทศไทย ยี่สิบสี่ สถาบัน ส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสำหรับการแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษา ด้านกีฬาและสุขภาพ ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมของนิสิตนักศึกษา รวมทั้งการทำงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาท้องถิ่น และกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุบลราชธานี การจัดการแข่งขันในครั้งนี้จึงนับว่าเป็นเวทีสำคัญในการพัฒนาศักยภาพนิสิตนักศึกษา ส่งเสริมความรักความสามัคคีของเยาวชนในระดับอุดมศึกษา และยังช่วยเสริมสร้างประโยชน์ต่อท้องถิ่น ในด้านสังคมเศรษฐกิจและการพัฒนาอย่างยั่งยืน